วันนี้เวลา สิบนาฬิกาเก้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินจากพระตำหนักเปี่ยมสุข วังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ไปทอดพระเนตรผลการดำเนินงานโครงการชั่งหัวมันตามพระราชดำริบ้านหนองคอไก่ตำบลเขากระปุกอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีในส่วนของพื้นที่ปศุสัตว์ ในการนี้พระราชทานนมแก่ลูกวัวที่ตกลูกได้ ยี่สิบห้า วันเป็นเพศผู้พันธุ์โฮลสไตน์ฟรีเชียนหรือพันธุ์ขาวดำที่เกิดจากแม่วัวในโครงการเลี้ยงโคนมชื่อแม่ใบบัวปกติลูกวัวจะกินน้ำนมวันละสองเวลาเช้าเย็นครั้งละสองลิตรโดยใช้น้ำนมที่รีดมาจากแม่วัวซึ่งโคนมพันธุ์นี้เป็นที่นิยมเลี้ยงกันในประเทศที่มีอากาศหนาวเย็นแต่ปัจจุบันมีการพัฒนาสายพันธุ์เพื่อให้เหมาะกับสภาพอากาศของประเทศไทย จากนั้นพระราชทานหญ้าแก่แม่โคนมจำนวน เก้า ตัว โดยโครงการเลี้ยงโคนมดำเนินงานมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในระยะแรกนำโคนมที่ปลดจากการให้นมแล้วจากโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดามาเลี้ยง สิบสี่ ตัว ต่อมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้นำแม่พันธุ์โคนมเข้ามาเลี้ยงในพื้นที่ สิบเก้า ไร่ ซึ่งเป็นโคนมที่สหกรณ์โคนมห้วยสัตว์ใหญ่จำกัด สหกรณ์การเกษตรชุมพร และฟาร์มโคนมโชคชัยน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายปัจจุบันมีแม่โคที่สามารถรีดน้ำนมได้ เก้า ตัว โคท้อง สอง ตัว และลูกโคอีก เก้า ตัว ส่วนการรีดน้ำนมจะทำวันละ สอง เวลาคือ เจ็ดนาฬิกาและ สิบหกนาฬิกา โคนมที่สามารถรีดน้ำนมได้ต้องเป็นแม่โคที่มีอายุ สิบสองถึงสิบห้า ปี ก่อนจะทำการรีดน้ำนมทุกครั้งจะต้องอาบน้ำทำความสะอาดก่อนครึ่งชั่วโมง แล้วใช้เครื่องรีดน้ำนมอัตโนมัติแบบถังหิ้ว ขนาดความจุน้ำนมสด ยี่สิบ ลิตร โดยแม่โคหนึ่ง หนึ่งตัวจะให้น้ำนมเฉลี่ย เก้าถึงสิบสาม กิโลกรัมต่อวันและภายหลังจากการรีดน้ำนมเสร็จทุกครั้ง จะต้องใช้น้ำยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดเต้านมทุกครั้ง เพื่อป้องกันการติดเชื้อ ส่วนน้ำนมสดที่ได้วันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม จะส่งไปจำหน่ายที่สหกรณ์โคนมชะอำกิโลกรัมละ สิบเจ็ด บาท เพื่อแปรรูปเป็นนมพาสเจอร์ไรซ์ส่งให้โครงการนมโรงเรียนทั่วไป ทั้งนี้โคนมที่เลี้ยงกันทั่วไป จะไม่นิยมเลี้ยงปล่อยเพื่อป้องกันการสูญเสียพลัง แต่โครงการแห่งนี้เมื่อรีดน้ำนมเสร็จแล้ว จะปล่อยให้แม่โคออกไปกินหญ้าที่ปลูกไว้อย่างอิสระ ทำให้แม่โคมีสุขภาพที่ดี เป็นการเลี้ยงสัตว์ที่คำนึงถึงสวัสดิภาพของสัตว์ หรือ Animal Welfare และในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จะขยายโครงการเลี้ยงโคนมเพิ่มขึ้น พร้อมทั้งจะก่อสร้างโรงงานผลิตนมพาสเจอร์ไรซ์และนมสเตอริไลซ์ขึ้นภายในพื้นที่โครงการ โดยนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี ได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายโครงการก่อสร้างดังกล่าวในวงเงิน หกสิบ ล้านบาท และโครงการจะสนับสนุนส่งเสริมให้เกษตรกรในพื้นที่ใกล้เคียง เลี้ยงโคนมเพิ่มขึ้น เพื่อที่จะได้รับซื้อน้ำนมดิบในปริมาณที่เพิ่มขึ้นให้เพียงพอสำหรับโรงงานในปริมาณการผลิตวันละ สิบ ตัน ซึ่งจะรับน้ำนมดิบจากสหกรณ์โคนมห้วยสัตว์ใหญ่ ซึ่งเดิมส่งน้ำนมดิบไปยังโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดา เพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายในการขนส่งของเกษตรกรและส่งเสริมให้ราษฎรได้ดื่มน้ำนมที่มีคุณภาพ
ว่าถ้าวัว ได้สามารถที่ เดินออกกำลังกายหรือว่าได้ อันนี้ อันนี้จะดูเห็นว่าวัวจะได้ไม่ถูกขังอย่างเดียวค่ะ
โดยจะวางจำหน่ายในพื้นที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี อำเภอหัวหิน จังหวัดปราณบุรี อำเภอหัวหิน อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งขณะนี้มีสมาชิกชุมนุมสหกรณ์โคนมภาคใต้ ร่วมกันน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายแม่โคสาวให้กับโครงการอีก สิบสี่ ตัว ซึ่งได้ดำเนินงานเน้นให้เป็นแบบอย่างแก่เกษตรกรที่สนใจ ได้ศึกษาดูงาน เพื่อนำไปพัฒนาในพื้นที่ของตนเองต่อไป ตามพระราชประสงค์และพระราชดำริที่ทรงจัดตั้งโครงการแห่งนี้ขึ้น ให้เป็นศูนย์รวมพันธุ์พืชเศรษฐกิจ และการสาธิตการเลี้ยงสัตว์ ให้เป็นโครงการตัวอย่างให้แก่ผู้ที่สนใจได้ศึกษาเรียนรู้ นับตั้งแต่เริ่มดำเนินงานมาจนถึงปัจจุบัน ได้มีนักเรียนนักศึกษากลุ่มเกษตรกร เข้าไปศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่อง และราษฎรในพื้นที่ยังได้รับประโยชน์จากโครงการในหลายด้าน ทั้งมีไฟฟ้าใช้ มีแหล่งน้ำสำหรับทำการเกษตร และอุปโภคบริโภค ตลอดจนเส้นทางคมนาคมสะดวกมากขึ้น อีกทั้งสามารถนำผลผลิตทางการเกษตรส่งจำหน่ายให้กับโครงการ เพื่อนำไปจำหน่ายที่ร้าน Golden Place สาขาต่างๆ ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเอาพระราชหฤทัยใส่ และเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามผลการดำเนินงาน และความคืบหน้าในแต่ละส่วนของโครงการเป็นระยะจนถึงปัจจุบัน